สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มมะระหมูชิ้นกันค่ะ วิธีการเลือกมะระนะคะ ควรเลือกมะระที่มีผิวสีเขียวอ่อนค่ะ แล้วก็เลือกลูกที่อวบๆนะคะ ผิวเต่งตึงค่ะ และที่สำคัญดูที่ขั้วนะคะ ขั้วไม่เหี่ยวค่ะ จะได้มะระที่เป็นเก็บมาใหม่ๆนะคะ จะทำให้รสชาติของต้มมีความอร่อยค่ะ หั่นมะระเป็นท่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการคว้านเมล็ดมะระกันค่ะ เราจะใช้ปลายช้อนนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกค่ะ จะช่วยนำเม็ดมะระออกมาได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ขูดเยื่อขาวๆออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ มะระจะได้ไม่มีความขมมากค่ะ เตรียมน้ำสำหรับแช่มะระค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เราจะผ่ามะระออกเป็น4ส่วนนะคะ และแช่ลงในน้ำเกลือค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดความขมเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมรากผักชีนะคะ หั่นให้ขนาดเล็กลงอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยรวมกันนะคะ แต่เราจะตำๆพอแตกค่ะ อันนี้เราใช้พริกไทยดำเม็ดนะคะ พริกไทยดำปริมาณตามชอบเลยค่ะ เราจะใส่หมูชิ้นนะคะ ในการต้มมะระค่ะ เป็นหมูที่มีเหลือในบ้านตอนนี้ค่ะ ก็จะมีเนื้อส่วนสันคอย่าง และสันคอหมูค่ะ เดี๋ยวเราหั่นรวมกันค่ะ หั่นขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะเวลาต้มก็จะหดเล็กลงนิดนึงค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดกระเทียมพริกไทยและรากผักชีให้มีกลิ่นหอมนิดนึงค่ะ มีกลิ่นหอมแล้วใส่หมูลงคั่วเลยค่ะ เราจะคั่วหมูให้สุกประมาณ 80% นะคะ พอตึงๆค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้น้ำซุปนะคะ มีความหอมและรสชาติกลมกล่อมค่ะ เราปรุงรสด้วยเกลือค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วกันอีกครั้งค่ะ เติมน้ำค่ะ เราใช้น้ำประมาณลิตรกว่าๆค่ะ กะเอาว่าท่วมหมูกับมะระที่เราจะต้มนะคะ ปิดฝารอเดือดค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มมะระไปอีกลูกนึงค่ะ เปลี่ยนหม้อเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดค่ะ น้ำเดือดจัดใส่มะระลงไปค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นมะระนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องยุ่งกับมะระเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นผักชีและต้นหอมไว้โรยหน้ากันค่ะ มะระเดือดแล้วชิมรสค่ะ เราจะปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ วันนี้ใช้ซีอิ๊วขาวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ การปรุงรสนะคะ สามารถปรุงเพิ่มได้ตามที่เพื่อนๆชอบอีกได้เลยค่ะ เราจะปรุงจืดๆหน่อยนะคะ เพราะเวลาอุ่นทานรสจะเข้มขึ้นอีกค่ะ ผงปรุงรสซุปน้ำใสนะคะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชิมรสอีกครั้งค่ะ ปิดฝารอเดือดนะคะ เราใช้เวลาในการต้มมะระเป็นเวลา 45 นาทีนะคะ ต้มจืดของเราได้ที่แล้วค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ มะระมีสรรพคุณหลายอย่างค่ะ สามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ และก็ยังมีใยอาหารสูงนะคะ ช่วยในการย่อยอาหารและป้องกันอาการท้องผูกค่ะ โรยต้นหอมและผักชีที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราไม่ได้โรยในหม้อนะคะ เพราะว่าเผื่ออุ่นแล้วเวลาอุ่นบ่อยๆจะดูไม่น่าทานค่ะ เราใช้โรยในถ้วยนะคะ ตักน้ำร้อนๆราดอีกครั้งค่ะ เพื่อให้ผักสลบและสีดูสวยงามน่าทานค่ะ โรยพริกไทยป่นอีกนิดหน่อยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มมะระของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ลองทำทานแบบวิธีนี้ดูนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ